สวัสดีค่ะวันนี้นะคะฉันก็จะมารีวิวของที่ซื้อมาจากสำเพ็งกรุงเทพกันนะคะ เป็น ไปซื้อของมาจากสำเพ็งกรุงเทพ Ep.2 นะคะ ก็ซื้อมาจากร้านชวาทั้งหมดเลยค่ะ ก็อย่างแรกนะคะจะเป็นขนมกระดาษค่ะ แบบแทททูนะคะ นี่ คลิปนี้ขอมาเร็วหน่อยนะคะ แล้วก็มีเป็นธนบัตรค่ะ หรือว่า Monster Money นะคะ น่าจะเป็นแบงค์ยูโรหรือเปล่า ถ้า อ่านผิดขอโทษด้วยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาอัดตอนกินให้ดูนะคะ ว่าข้างในเป็นอะไรยังไงเนาะ นี่ค่ะ เป็น แล้วอย่างต่อมานะคะ เป็นสกุชชี่ครีมพัฟ ลีลาคุมานะคะ เดี๋ยวแกะให้ดูเนาะ เมื่อวานนี้ไปสำเพ็งมาคนเยอะมากๆเลยนะคะ โหใหญ่มากค่ะ ใหญ่เท่ามือฉันเลย วิสโลค่ะ นี่นะคะแท็ก โอเค อย่างต่อมานะคะก็จะเป็น Squishy Peach I Bloom ค่ะ เป็น I Love Peach นะคะ ไม่ซูมละไม่ซูมละ ขี้เกียจซูม นะคะ อันนี้เป็นสีชมพูเลยนะคะ เดี๋ยวแกะให้ดูความสโลว์ของมันนะคะ ตอนที่ชาไปซื้อนะคะ มีอยู่2สีค่ะ ร้านชวา หอมมากๆค่ะ ลายเส้นอยู่นี่ อยู่ไหนนะ อ๋อนี่ เห็นไหมลายเส้น ดังลางแล้วกันนะ อ่านว่าบลูมนะคะ หอมมากค่ะ หอมกลิ่นเหมือนพีชจริงๆเลยนะคะ อย่างต่อมานะคะก็จะเป็น Squishy I Bloom เช่นกันนะคะ เป็น shortcake ค่ะ นี่นะคะ I Bloom อันนี้ขอไม่แกะออกจากแพ็กเกจเนาะ เราดูแพ็กเกจ I Bloom โอยาม่าโตเกียว Squishy นะคะ ดูสตรอเบอรี่ก่อนละกัน ความ slow ของมันแบบสุดยอดเลยค่ะ นะคะ ก็งั้นวันนี้แค่นี้นะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ